好啦！
ลมแรงมากเลยอะ谁来了？
爸爸来了。
好，我们准备好了吗？
好啦！
爸爸妈妈，爸爸妈妈。
爸爸来了都行没啊？
啊，爸爸妈妈。
谢谢。
谢谢，等一下。
这是安平事务
嗯，tree house。
Treehouse。
OK。
Yeah。
35，
对。
นี่ 这里呀，
爸爸妈妈妈这里。
我们要来这边，从这边进去吗？好。
好，谢谢。
哎，爸爸可以
还有一个应该是有钱有名的人的家吧。
哇，真的有名的，请别带外面的食物来吃。
นี่คือของใครอ่ะ
嗯，
เติม
嗯，可以了没？好，好，好，用这个大力压，用大力压。
อันนี้จะเป็น
啊！
很漂亮，很漂亮。
先压颜色，哎，
来来看看妈妈，
我可以帮你吗？我可以帮你吗？我可以帮你吗？
ปลาก็ได้
好
นี่这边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 
，OK OK，
อุ๊ยผมว่าได้แล้ว
哎，你等一下哦。
เขียนตามลูกศรนะลูก
好，嗯，爸爸在这里，你小心。
โอ้วันนี้เต็มไปด้วยตัวอักษรที่เจ้าของบ้านคนนี้เขียนไว้นะคะ เป็นตัวอักษรสมัยเก่าดูสิคุ้นไห ทุกคน ตัวแรกคืออือจุดฟงซุนแน่เลยฟงชุนอือจุด ฟงชุน แล้วก็มีถุงมีโอ้โห อ่านไม่ออกสักตัวนี่ไงเขาบอกว่าเป็นวิวัฒนาการของภาษาจีนนะคะนี่เห็นไหมมีความเป็นจีนขึ้น แต่การหวัดความหวัดความอะไรมันยังมีความแบบแต่นี้สวยเหมือนเปลี่ยนฟอนต์เลยอ่ะ นี่สวยงามสวยงามมาก นี่เป็นสมัยปัจจุบันแล้วแหละมันก็มีความแบบ วิจิตรมากเลยนะทุกคน แม่ขาดูนี่อ่านออกไหมลูก ตัวเดตามาลาไม่ใช่แล้ว สวยมากเลยเหมือนเวลา หมาม่าเห็นตามที่เวลาเราเขียนพิมพ์ในคอมเลยนะคะนี่ตัวหนังสือคือสวยงามมาก เป็นของปลอมสุดยอดเลยสวยมากๆจริง ป้า หัวเอง สวีทตลอด เพชรเร็วหมาม่าไม่มีมือแล้วป๊าป๊าสวีทอยู่แล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไป Tree House อันผิงชื่ออูใช่ไหมป๊าป๊า
เมื่อกี้ที่เราอยู่ตรงนั้นไง
อันผิงชื่ออู โอ้ยดูสิทุกคน มัน ดูแบบว่าน่าขลังมากๆเลย
บ้าน
มันโบราณสุดๆไปเลยอ่ะ ทุกที่ที่มี ประวัติศาสตร์จะต้องมีไอติมขาย
แล้วค่อยๆวางชื่อมาบอกค่ะ
กินอะไรดีอ่ะ เฮ้ยมีซีซองมิวไอศครีม
要一个吗？
เดี๋ยว
我一杯美式咖啡跟绿豆冰。
อร่อยมากทุกคน กินกินกิน แบบ เว้อ โอ้ใหญ่มากโอ้
Go。
มาถ่ายที่นี่เลย
เราถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
แล้วก็นี่คือเถาวัลย์ ทาซาน
Go go go！
ถ่ายรูปเยอะ
แล้วอยากไปดูยูเบอร์
คือว่าประมาณ
ค่ะ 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 สองนั่น ป๊าป๊าตามมา ระวังหัว เขามีเรื่องเผื่อบางคนชนจริงๆแล้วก็จะป้อง
嗯
ป๊าป๊าดูตรงนี้
嗯
แต่ก่อนมันคือบ้านอ่ะแล้วตอนนี้คือมันโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
，Yes。
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันโดนรากไม้อ่ะ
啊，宝宝会撞到。
เนอะแล้วตากล้องนะครับผม เนอะเนอะ เฮ้ย บุ๋ม
ไปทำไม
ฝั่ง
อันนี้คือเสาคานบ้านแต่ก่อนแล้วมั้งแล้วตรงนี้ก็เป็น จั่วหลังคาซึ่งตอนนี้โดน ต้นไม้ยึดหมดแล้วดูสิ
你要走上去啊？走啊！
爸爸会帮我，
牵你啊！
牵我的手。มันทำเอียง
看到人，
มันสำเร็จยังไง
我看到，
อ๋อนี่ตอนมีฝรั่งมาที่เมืองนี้ใช่ไหมคะ
ป้า อันนี้คือเมื่อก่อนที่อยู่ใกล้ๆบ้าน
ถึงแล้วนิวโลทางนะคะ วันนี้เรามากินอีกแล้วร้านที่3แล้วเราจะยังไม่กลับจนกว่าเราจะกินครบทุกร้านเลยดีไหม อาหารมาแล้วมีอะไรบ้างคะอันนี้ก็คือหลูโลฟ้าใช่ไหมป๊าป๊า นี่หลูโลฟ้านะคะ
เอาช้อนอ่ะ
แบบชิ้นใหญ่หน่อยให้กินจุใจและนี่ก็เป็นเครื่องในลวกเนาะ
ทุกอย่างลวกทุกอย่าง
เอาทุกอย่างลวกก็เป็นอุ้ยนี่คือเกาหลีใช่ผัดเนื้อนะคะและนี่คือไฮไลท์ ไม่นั้นเนื้อยังแดงๆอยู่เลย เช่เชนี แล้วนี่เอาใช่ไหม ขอนิ้วหน่อย Yeah.
นะ
กินเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้จุกมากเลย แต่รู้สึกว่าร้านที่3มันเหมือน ความฟินมันจะไม่เท่ากับร้าน1ร้าน2แรกนะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำจิ้มมันไม่ถูกปากเรา มันเป็นหวานๆ แล้วส่วนใหญ่ อย่าเพิ่ง <coughs> เอียซันตึงเชะตึงเชะเอียซัน โอเค ส่งเจ้าหญิงตัวน้อยๆขึ้นไปก่อนนะคะ ดูซิว่าต่อไปเราจะไปกินร้านอะไรคะป๊าป๊า ร้านต่อไปคือ
อุทิลาน
อุ้ยอย่าเพิ่งบอก ให้เขาทายกันก่อน1 2 3ปาบปับ ปาบปับ นั่นก็คือ
อุชิลาน
Let's go อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวเป็นแล้วก็สุด เจอหรือยังคะทุกคน นี่ไง ร้าน50โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ข้างหน้านี้เดี๋ยวใครก็ถึงแล้วค่ะ
สถานที่ใหม่ที่เราจะพาไปนะคะ ชื่อว่าเกาเหม่งซิตี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นทะเลอยู่ที่ ใช่ไถหนานหรือเปล่าเราไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ไทจงแล้วนะคะ ลมแรงมากเลยอะ ลมแรงมาเนื้อสอง ดีมากเลยนะเนี่ย สองคนที่เขาสนิท มีลูกสาวนี่มันน่ารักอย่างนี้เอง ให้ระวังปิวตกลูก เกาเหม่ Wetland Preservation Area ไปดูกันเลย สร้างขึ้นมาเมื่อคริสตศักราช 2047 ยอมไม่ใช่หรอก เราไม่ใช่เป็นช่องท่องเที่ยวนะคะ แต่เราเป็นช่อง ท่องไปเรื่อยอะ
ปะปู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 
เฮ้ยปูน่ารักดูปูเห็นยังทุกคน
เยอะมากเลยอ่ะหนูยัง
ปูกล้ามเดียวปูกล้ามเดียวอะฮะ
ไม่ได้เจอปลาเลยอ่ะ ตัวไปแล้วเลยอ่ะ
ก็ขอซูมดูปาตี
ปตี ตามันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
มันกระโดดด้วย เฮ้ยมันชอบเล่นน้ำอ่ะ โอ้โห อะไรทำหน้าอะไรเมื่อกี้ ไอ้
พี่จูบ๊ายบาย
啊，咱家己上班吼。
啊，
啊，
不是牛啦。
有车的哦。
无食
有车哦。
我就提过来。
我久。
你拄则毋是提去倒吗？
我提起来，
你提起倒。
后头来对对，我
啥物？你这一个都提来了，你提起。
慢慢吃饼干。那你要吃吗？要不要吃啊？
要不要
等一下，看妈妈，看妈妈摸一下。
你这个转几栋啦？三栋是出西
六栋对啊，六栋对。
六栋高精啊！
九栋这是高精。
九栋我
六栋高。